อันยองค่ะทุกคน วันนี้นะคะกี้กับโอป้าเนี่ยเราจะเดินทางกลับเมืองไทยกันค่ะ แต่ว่าช่วงที่จะกลับนะคะ ช่วงที่ขับรถจากบ้านมาที่สนามบินเนี่ย ก็บังเอิญว่ามีข่าวนะคะ จากทางเมืองไทยเราเนี่ยได้รับผลกระทบของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็กี้ก็จะพยายามติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็มีข้อความ เอส เอ็ม เอส จากทางด้าน ไฟล์บินของโอป้านะคะว่าเลื่อนไฟล์นะคะจาก สองทุ่มเนี่ยเป็น สามทุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์เรื่อยๆค่ะว่าจะเป็นยังไง
Sorry for that.
어, 론진, 론진, 론진. Hamilton is cheap and good.
<laughs> Want to shopping?
Ha- Hamilton is cheap and good.
No, no, no. 비싸요.
Over there have a Louis Vuitton.
루이비통?
Mm-hmm. Uh, inside have the uh, Almas, ah, Almas, and then over there.
오빠.
Do you want Almas?
오빠 이 가방, 가방 없어.
있어.
음. Many.
보고타 베나타.
음.
생로랑 버버리. I like Burberry. And then Dior.
어, close. 구찌 없어?
있어, 있어, 있어.
아, 있어, 있어.
어, over there.
프라다.
루비통.
오빠,
응?
감사합니다.
가, 가,
가, 가, 구찌 가자.
아, 가.
<laughs> Please don't shopping อ่ะ
어? I'm not shopping. Uh, message me when you arrive there.
โอเค ตอนนี้ก็แยกกับโอป้าแล้วนะคะ โอป้าก็ไปอีก gate หนึ่งนะ เพราะว่าเราจองกันคนละ flight บินนะคะ เพราะว่าโอป้าจองที่หลังค่ะ ก็เลยไม่ได้ flight เดียวกัน คิดว่าตอนนี้นางก็น่าจะ enjoy กับการช้อปปิ้งอยู่นะคะ เพราะว่าเอ่อเที่ยวบินของโอป้าเนี่ยบินประมาณสองทุ่มนะคะ late ไปเป็นสามทุ่ม แต่ของกี้เนี่ยจะบินทุ่มห้าสิบค่ะ กลับไทยกัน
ในที่สุดเราก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน ว้าว รอนานมากค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะคะทุกคน เพราะว่าทาง เอ่อ สายการบินแล้วก็ทางเมืองไทยเราเนี่ย ก็ต้องติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับ After Shock ด้วยนะคะ ว่าจะมี After Shock เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็จากที่จะบินทุ่มห้าสิบนะคะ ตอนนี้ก็สาม ไม่ใช่สิ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ไปนั่งรอบนเครื่องอีก กี้ไม่แน่ใจว่ารอนานหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกคือหลับตื่นหลับตื่นเนี่ยประมาณ สาม รอบนะคะ กว่าเครื่องจะออกนะคะทุกคน คาดว่าเครื่องจะออกประมาณ สามทุ่มได้ค่ะ เพราะว่าไปถึงเมืองไทยเนี่ย เวลาไล่เลี่ยกับโอปป้าเนี่ย ห่างกันแค่ ห้า นาทีเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นกี้คิดว่าเครื่องน่าจะออกตอนประมาณ สามทุ่มกว่าๆเลย สวัสดีเมืองไทยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวกี้จะ
ไปนั่งรอโอป้านะคะ เพราะว่าเราจะเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วยกันค่ะ สามีภรรยาหรือว่าครอบครัวนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติมากับคนไทย สามารถเข้าช่องด่านตมเนี่ยช่องเดียวกันได้เลยไม่ต้องแยกนะคะ ก็เพิ่มความรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องไปนั่งรอกันนานๆเนาะ
You
ตอนนี้ก็คือทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้งเพลียต่างๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาแท็กซี่แล้วก็ไปที่โรงแรมกันค่ะ
어, electric car.
โอ้ How do you feel?
아, 아파. I sleep, sleep like this. Oh, I need a massage. Finally, we come.
Finally come back to Thailand.
Oh, long time no, long time no see this feel.
Yeah, we forget to shooting video
Yeah.
because of hungry.
Because oh hungry and very tired.
She eat two bowl soup. อร่อยมาก
아, 너무 맛있어.
조금 sweet, right?
음.
But I have many mosquito here.
음.